ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคอมเมนต์จากใจฝากถึงเคดอนหลาเด็กในค่ายรายล่าสุดที่ลาออก กรณีที่คนในค่ายเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ประกาศขอลาออกเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นรายล่าสุดคือทางด้านนักร้องหนุ่มเคดอนหลาได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์เคลื่อนไหวภาพรวมกับสมาชิกในวงพร้อมหน้ามีแคปชั่นข้อความเอาไว้ว่าถามกันมาเยอะว่าทำไมไม่มีผมในรูปผมได้ลาออกแล้วครับยังเคารพในค่าย DM เสมอ หลังจากที่หนุ่มเคดอนหลานั้นได้โพสต์ภาพดังกล่าวทางด้านของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีเป็นข้อความอันสุดซึ้งแสดงถึงความรักและความเป็นห่วง โดยสาวเจนนี่นั้นได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าไว้เจอกันน้อง ซึ่งทางด้านเคดอนหลาก็ได้ตอบ reply กลับว่าหนุ่ยรักพี่ตลอดอยู่ในใจน้องบ่าวคนนี้ตลอดเคารพเสมอจ้า ขอบคุณทุกคนที่เม้นเป็นกำลังใจให้มากๆนะครับผมอ่านทุกเม้นนะ